ปิดฉากลงอย่างงดงามสำหรับเวทีประกวด Miss และ Mister Earth Thailand 2025 โดยผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองได้แก่ ภัค ปภังกร สกุลสงฆ์ และน้ำเหนือ วารีงามขำ ท่ามกลางบรรยากาศการประกวดที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการรักโลก ภายใต้การดูแลของ ดร.น้อง สิริกานต์ อ้นสนกรานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand ซึ่งทั้งสองคนจะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเดินหน้าทำภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม และเตรียมตัวไปประกวดในเวทีระดับโลกต่อไป
Miss Earth Thailand ของแม่คัดสรรอย่างดี แล้วเราก็เก็บตัวกันมาอย่างยาวนานพอสมควรที่จะรู้นิสัยใจคอ จริงๆน้องๆ ทุกคนน่ารักจริงๆนะคะ ที่เข้ากองมาทั้งหมด ถือว่าได้ลูกดี แล้วก็ดีใจมากและขอต้อนรับเข้าบ้าน Miss Earth Thailand ทุกคนเลยนะคะ
การตัดสินใจเลือกว่าใครจะได้ตำแหน่งไหนเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ลำบากใจมากครับ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีเสน่ห์มีความสามารถในแต่ละคนเนี่ย แบบบอกได้เลยว่าสูสีมาก
วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เข้ามาอยู่บ้าน Earth Thailand แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ได้มงมาก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ความพร้อมของหนูหนูอาจจะกลับไปเตรียมให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม การพูดหนูก็จะกลับไปฝึกให้มากกว่านี้ค่ะ ฝึกด้านภาษาด้วยค่ะ จริง ๆ แล้วสิ่งแวดล้อมก็อยู่ในใจน้ำเหนือเลยค่ะ น้ำเหนืออยากที่จะพัฒนาแล้วก็กลับมาช่วยแม่น้องในการดูแลสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำเหนือด้วย ตอนนี้น้องก็ได้ค่าสายสะพายไทยแลนด์แล้ว แล้วก็หวังว่าน้องจะสามารถนำมงแรกของ Miss Earth กลับมาเป็นของขวัญให้กับพวกเราค่ะ
ค่ะวันนี้หนูก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่จะได้เข้ามาอยู่ในบ้านเอิร์ธแม่น้องค่ะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งจะ ดำรงตำแหน่ง Miss Water Thailand อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ตำแหน่ง Miss Earth Air ในวันนี้ แล้วก็ดีใจกับน้องน้ำเหนือด้วยนะคะ ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยจะไปแข่งต่อในเวทีระดับโลกค่ะ
หนูภูมิใจในตัวทุกคนเลยค่ะ เพราะทุกคนทำเต็มที่จริงๆ แล้วหนูก็แบบจะทำหน้าที่ใน Miss Earth Land ให้เต็มที่นะคะ
มีทีมที่แข่งอยู่แล้วนะคะ ก็เราทำได้หมดนะคะ โครงการที่น้องน้ำเหนือเสนอมา ไม่ว่าจะไปบุกน้ำลุยไฟดำน้ำเราทำได้หมดค่ะก็ถ้ามีโครงการอะไรดีๆ ก็ให้บอกทางทีมงานของแม่น้องนะคะ แล้วก็ Miss Earth Thailand ก็ยินดีที่จะทำภาพที่เราอยู่ในจินตนาการ หรือว่าอยู่ในหัวของเราออกมาให้มัน มันถึงมันทัดใจคนที่เขาดูแล้วเขาเข้าใจเนี่ยค่ะ
จริงก็มีบ้างค่ะความกดดัน แต่ว่าน้ำเหนือเตรียมตัวเองในด้าน ภาษาการพูดการเดินอยู่แล้ว ก็มันก็ drop ลงแล้ว เพราะว่าถ้าเราทำเต็มที่ทุกอย่างไม่มีคำว่ากดดันค่ะ
คือแม่ก็เน้นสวยแบบพี่ทรายสกอตนั่นแหละค่ะสวยแต่ต้องเข้าใจจริงๆอ่ะบริบทสวยด้วยความรู้สึกที่อยากช่วยโลกจริงๆแบบไม่เป็นนามธรรมอ่ะต้องเป็นรูปธรรมนะคะ PM 2.5 เนี่ยก็อย่างที่น้องหมอเลิฟก็บอกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้พูดในวงการนางงามมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปพูดในรัฐสภาแต่ว่าเราต้องมาพูดตรงนี้เพราะปัญหามันคืบคลานมาหาเรานะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกๆประเทศก็มีปัญหาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เริ่มฝากตัวแทนของเราด้วยไปอธิบายนะคะไปบอกว่าเราเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วเราขอความช่วยเหลืออะไรบ้างค่ะเพราะว่าเราพร้อมมาตลอดแล้วเราเก็บตัวแรงมากเราก็เลยก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ7 วันขึ้นเครื่องแล้วก็ไปคว้ามงมาได้เลยค่ะ
น้ำเหนือ วารี งามขำ Miss Earth Thailand 2025
เราก็คือองค์กรเดียวกันนะคะระหว่าง Miss กับ Mister Earth Thailand ล้วนรักโลกในมุมมองของตัวเองอย่างเข้มแข็งและก็แข่งขันค่ะวันนี้หรอ performance ต้องยอมรับจริงๆเนาะประจักษ์ต่อสายตานะคะแล้วก็ในตอนที่เก็บตัวต้องพักมาคนแรกเสมอนะคะแล้วก็ ให้ความร่วมมือกับทุกๆกิจกรรมไม่ใช่ว่าหมายความว่าพี่พักคนเดียวนะทุกคนก็ให้ความร่วมมือหมดเลยแต่วันนี้อยู่ที่หน้างานค่ะหน้างานเป็นยังไงพวกเราก็ตัดสินตามนั้นเนาะท่านประธานเพราะว่ากองประกวด
ใช่ครับ
ก็มีคุณเมฆจิรกิจนะคะที่ดูแลเรื่องของ director นะคะเป็นผู้อำนวยการกองประกวด
คือเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเป็นผู้อำนวยการกองประกวดนะครับ ก็จริง ๆ ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ผมเนี่ยมองในแง่ที่ว่าเราเข้ามาในเวทีนี้เรามีจุดมุ่งหมายเดียวเลย คือเราต้องการที่จะยกระดับเวทีนี้ เพื่อเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมให้ดีมากยิ่งขึ้น คือที่พี่ภัคได้เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่า เรามีการวิเคราะห์พิจารณาทั้งปัจจัยทางด้านบุคลิกภาพ ความพร้อมในการใช้งาน ความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อม คือมันไม่ใช่แค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ แต่ว่ามันเป็นหลาย ๆ สิ่งมารวมกัน และเราเนี่ยเชื่อมั่นมากๆว่าตำแหน่งที่ได้มาทุกคนเราจะผลักดันให้เขาเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และในขณะเดียวกันน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือการที่เขาสามารถเป็นกระบอกเสียง มีชื่อมีเสียงที่ดัง พอที่จะสามารถช่วยเหลือโลกและสังคมได้ครับ
รู้สึกหายเหนื่อยมากๆนะครับแล้วต้องขอบคุณดรน้องแล้วก็พี่เมฆด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เล็งเห็นศักยภาพของผมนะครับตั้งแต่ในวันเก็บตัวจนถึงวันรอบ final นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆทั้งหมด 12 คนนะครับที่เราฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องนะครับ ที่จัดเวทีนี้ขึ้นมาครับ วันนี้ผมไม่ได้เสียใจครับ ผมภูมิใจมากครับ ถือว่าผมทำเต็มที่แล้วครับ ผม แล้วก็ยินดีกับพี่ภัคครับพี่ภัคเป็นพี่ชายที่ แสนดี
ขอให้ <laughs>
ในกองผมตลอด
ได้ลอง
ยินดีกับพี่ชายด้วยครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณองค์กรนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานแล้วก็ท่าน director นะครับรวมถึงขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกตำแหน่งรวมถึงภัคด้วย วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็จะบอกว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเนาะในการทำเพื่อสังคมจริงๆ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ขอให้ติดตามกันครับ
ครับก็วันนี้ดีใจมากเลย แล้วก็ขอบคุณแม่น้อง ขอบคุณองค์กร Mister Earth Thailand นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยที่เกี่ยวข้องกับกองประกวด ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 12 คนนะครับ ที่ทำให้ mission ของเราสำเร็จในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมี mission ต่อไปเพื่อโลกกันครับ เดี๋ยวเราติดตามได้เลยครับ
ขอบคุณกองประกวดขอบคุณทีมงานทุกคนครับ ทุกคนทำงานหนักมากแล้ววันนี้มันออกมาดีมากๆ ก็แบบ ขอบคุณมากๆครับ
ก็ส่งเสริมในสิ่งที่ตัวเองถนัดด้วยนะคะ ก็รักโลกไปด้วย ติดต่อเรามา Mr. Earth Thailand ให้เราไปออกงานไป CSR ไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เรายินดีเราพร้อมเสมอนะคะ ก็ให้ติดต่อมาได้ที่ Mr. Earth Thailand ได้เลยค่ะ
ผมหลังจากนี้นะเราก็จะมีการยกระดับเวทีของพวกเรานะครับ โดยการที่อย่างแรกเลยเราจะโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่า Mr. Earth ของพวกเราเนี่ยมีศักยภาพแค่ไหน ผม มีหน้าที่ที่จะดึงศักยภาพของ ทุกๆคนทุกๆตำแหน่งนะครับที่เข้ามานะครับ ให้สามารถเฉิดฉายได้มากที่สุด แล้วสามารถทำให้เห็นนะครับว่า Mr. Earth ของเราเนี่ยทำจริงครับ
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามพวกเรานะครับ Mr. Earth นะครับว่าเราจะมี mission ยังไง แล้วเราจะทำอะไรกันต่อไป
เมตานิว ครบสดทุกข่าว